ค่ะ จาก Thai Leak นะคะ หลังจากที่เมื่อตอน สักหนึ่งชั่วโมงกว่าที่แล้วได้ อัปโหลดข้อมูลขึ้นหน้า YouTube นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเสนอรายงานที่ไม่ตรงกันนะคะ ของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานในหน้านี้นะคะ ดิฉันก็ได้รับการแนะนำ การ อัปโหลดข้อมูลด้วยวิธีการทำ เอ่อ screenshot นะคะ เพื่อทำให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นหน้าจอเหมือนที่ดิฉันได้เห็นพร้อมๆกันค่ะ ดิฉันก็เลยจะขอแนะนำว่าให้ทำดังนี้ค่ะ ให้เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ากรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ จากนั้นก็จะมีเมนูเลือกเราก็เข้าไปที่ตัวเว็บไซต์ของกรมนะคะ เข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นเมนูหน้าหลักนะคะ ให้ท่านเข้าไปที่ข้อมูลสถิติรายงานหน้านี้นะคะ หลังจากเข้าไปเสร็จนะคะ ก็ให้เลือกรายงานปริมาณการผลิตรายเดือนค่ะ ค่ะ ท่านก็จะเห็นรายงานนี้นะคะ รายงานนี้เป็นรายงานของ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถดูย้อนได้ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ทุกเดือน คราวนี้เรามาดู สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในเดือนเมษายนนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเข้าไปเราก็จะเห็นรายงานพื้นสีชมพูนะคะ ก็จะเขียนว่ารายงานปริมาณการผลิตปิโตรเลียมเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ในหน้านี้ก็จะมี คอลัมน์แรกคือพื้นที่ค่ะ ด้านบนนี้จะเป็นในทะเล ด้านล่างก็จะเป็นบนบกนะคะ ส่วนอันที่สองคือแหล่งค่ะ ก็จะเขียนชื่อแหล่งต่างๆนะคะ คราวนี้ชื่อแหล่งทั้งหมดนี้ดิฉันจะไม่ลงรายละเอียดในครั้งนี้แล้วนะคะ เพราะว่าจะต้องดูแปลงสัมปทานอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้อยากจะชี้ให้เห็นถึงตัวเลขค่ะ เรามาดูคอลัมน์ถัดมาคือก๊าซธรรมชาตินะคะ รายงานจะเป็นล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน แล้วก็เทียบเท่าน้ำมันดิบบาร์เรลต่อวันนะคะ คอลัมน์ต่อมาคือก๊าซธรรมชาติเหลว ซึ่งในรายงานฉบับหน้าต่อไปเนี่ยจะเขียนว่าคอนเดนเซต แต่ว่าทั้งสองอย่างนี้คือเรื่องเดียวกันนะคะ แต่ว่าทางกรมเนี่ยไม่ได้วงเล็บให้ทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้นคนไทยที่ค้นข้อมูลโดยไม่มีความรู้เนี่ยก็จะงงค่ะว่าสองอย่างนี้เรื่องเดียวกันไหม ก็จะต้องเข้าไปค้นในพจนานุกรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ในที่นี้ขอเรียนให้ทราบว่าก๊าซธรรมชาติเหลวนั้นภาษาอังกฤษใช้คำว่า condensate นะคะ ก็แสดงหน่วยเป็นบาร์เรลต่อวัน แล้วก็เทียบเท่าเป็นน้ำมันดิบเป็นบาร์เรลต่อวันเช่นกันนะคะ จะเห็นว่าบาร์เรลของก๊าซธรรมชาติเหลวนั้น เมื่อเป็นน้ำมันดิบแล้วก็จะมีปริมาณลดลงนิดนึงค่ะ คอลัมน์ถัดมาคือน้ำมันดิบ เป็นบาร์เรลต่อวันนะคะ จากนั้นก็เป็นจำนวนหลุมผลิต แล้วก็จำนวนหลุมทั้งหมดนะคะ ลองมาดูข้างล่างนะคะ ก๊าซธรรมชาติเนี่ยคอลัมน์แรกเนี่ยนะคะ ในนี้เนี่ยเขียนว่าเป็น สามพันสามร้อยหกสิบจุดศูนย์สอง ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน เทียบเท่าน้ำมันดิบเป็นบาร์เรลต่อวันก็คือ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาร์เรลต่อวันในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ พอมาถึงก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่าคอนเดนเซตนะคะ ก็จะมีปริมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาร์เรลต่อวัน เทียบเท่าน้ำมันดิบก็คือ แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง บาร์เรลต่อวันนะคะ ส่วนน้ำมันดิบนะคะ จริงๆแล้วก็คือได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสามสิบเก้า บาร์เรลต่อวันนะคะ ในจำนวนหลุมทั้งหมดเนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า หลุม มีการเปิดผลิตอยู่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หลุมนะคะ ดังนั้นรวมปริมาณเทียบเท่าน้ำมันดิบ แปดแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาร์เรลต่อวัน อันนี้คือรายงานเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ จากรายงานหน้าที่เขียนว่ารายงานการผลิตรายเดือน แต่พอเราไปอีกหน้าหนึ่งค่ะ ลองเข้าไปที่การจัดหาปิโตรเลียมนี่นะคะ รายงานนี้ของกรมเดียวกันเนี่ยค่ะ เขียนว่าการจัดหาปิโตรเลียม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รายงานนี้จะสามารถดูย้อนหลังได้ไม่ยาวนะคะ ได้ถึงปี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า แล้วก็ ห้าหก ค่ะ รายงานนี้เขียนเป็นคอลัมน์อย่างนี้ค่ะ ประเทศไทยมีการจัดหาปิโตรเลียมจากแหล่งปิโตรเลียมทั้งบนบกและในทะเล ในเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ พอไล่มาถึงเดือนเมษายนค่ะ ก๊าซธรรมชาติล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันเนี่ยเหลือเพียง สามพัน กับ ยี่สิบ ลองกลับไปดูใหม่นะคะ ในรายงานนี้นะคะ เมษายนเช่นกันค่ะ ก๊าซธรรมชาติล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันในนี้เป็น สามพันสามร้อยหกสิบจุดศูนย์สอง นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขหนึ่งที่ต่างแล้วนะคะ คอนเดนเซตค่ะ เก้าพัน โทษทีค่ะ เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาร์เรลต่อวันนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ มีเพียง เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก แล้วก็ แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง จึงไม่ทราบว่าจริงๆแล้วตัวเลขไหนกันแน่ที่ถูกหรือผิดนะคะ เพราะว่าตัวเลขทางก๊าซธรรมชาติก็น้อยกว่าแล้ว ทีนี้เรามาดูน้ำมันดิบค่ะ บาร์เรลต่อวันนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง แต่พอมาดูรายงานหน้านี้ค่ะ เดือนเมษายนเช่นกันนะคะ น้ำมันดิบ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสามสิบเก้า ค่ะ จะดูนะคะว่าตัวเลขทั้งหมดเนี่ย หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยนะคะ ขณะที่ตัวเลขหน้านี้ แปดแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมๆแล้วหายไป สองแสน บาร์เรลต่อวัน สำหรับรายงานสองฉบับของกรมเดียวกัน คือกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติที่รายงานไม่ตรงกันนะคะ แล้วจะทำให้คนไทยอาจจะเข้าใจผิดค่ะว่าเรามีเพียงเท่านี้ จริงๆแล้วมีข้างล่างค่ะ คือการจัดหาปิโตรเลียมจากแหล่งในพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียนะคะ แต่รายงานนี้มีแค่เดือนมกราถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เท่านั้นนะคะ ซึ่งแบ่งเฉพาะเป็นส่วนของประเทศไทยคือหารครึ่งกับมาเลเซียแล้วเนี่ย เดือนกุมภาพันธ์รายงานที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ขณะที่เราลองไปดูของเดิมนะคะ สมมติว่าเราถอยไปดูปีห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ จะเห็นว่า ปริมาณการผลิตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแสนสี่นะคะ แสนสามนะคะ แสนสาม แสนสี่ โดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาดู สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ที่เห็นว่าตัวเลขมันน้อยนะคะ อันนี้เป็นช่วงที่เขาปิดซ่อมแท่นนะคะ บางส่วนนะคะ ก็เลยทำให้ปริมาณน้อย แต่จริงๆแล้วปริมาณก็อยู่ที่ประมาณแสนกว่านะคะ แสนสาม แสนสี่ โดยตลอดมา ดังนั้นถ้าเราเอาตัวเลขนะคะ ตรงนี้มารวมกันเนี่ยก็จะประมาณ เก้าแสน กว่านะคะ แต่พอรายงานของหน้านี้เนี่ยรวมตัวเลขแค่ หกแสน กว่า มันก็เลยทำให้คนไทยเนี่ยเห็นว่าปริมาณของเรามีน้อยลง แต่ว่ารายงานหน้านี้ได้คัดค้านตัวเองว่าไม่จริงนะคะ เพราะว่าปริมาณหน้านี้คือ แปดแสน กว่า เพราะระบบข้อมูลแบบนี้เนี่ยเป็นฐานข้อมูลที่ดึงมาจาก Database นะคะ คือฐานใหญ่แล้วมาปรากฏบนตารางนะคะ อันนี้ผู้ที่รู้เรื่อง ไอ ที เล่าให้ดิฉันฟังแบบนี้ ดิฉันนั่งอยู่ที่สวนป่านาบุญนะคะ ดอนตาล มุกดาหาร เอ่อ ก็ตรวจสอบข้อมูลเท่าที่มีโอกาสเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็เห็นข้อมูลที่ผิดปกติ จึงได้ เอ่อ นำมาฝาก พี่น้องที่ติดตามเรื่องพลังงานนะคะ ตรงนี้ต้องขอขอบคุณ เอ่อ น้องบอยนะคะ นักข่าวพลเมืองที่มาอบรมนักข่าวพลเมืองให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาช่วยแนะนำค่ะว่า เอ่อ เรื่องราวของการ เอ่อ บันทึกระบบหน้าจอเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่ก็ได้ทำขึ้นมาในวันนี้แล้วค่ะ ก็ขอให้ติดตามแล้วก็ตรวจสอบกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ